ในธรรมบทองค์พระพุทธเจ้าบุคคลใดหรือชนเหล่าใด เป็นผู้มีสติตื่นรู้แลเที่ยวไปในพระพุทธเจ้า ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทคนเหล่านั้นนะ เราตถาคตเรียกว่า อริยสาวกอริยสาวิกา บุคคลเหล่านั้นแลเป็นสาวกของเราตถาคตแค่ประโยคนี้นะบอกว่าบุคคลใดมีสติตื่นรู้แลเที่ยวไปในพระพุทธเจ้า ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาทเราตถาคตเรียกกล่าวว่า บุคคลนั้นแลเป็นสาวกของเราตถาคตแค่ประโยคสั้นเลย มีสติตื่นรู้เที่ยวไปในพระพุทธเจ้า แสดงว่าสติที่มีความตื่นรู้ตรงนั้นนะแน่นอน ทีเดียว ต้องประกอบด้วยความน้อมใจ นะโมน้อมนึกนะโมนอบน้อมเที่ยวไปในพระพุทธเจ้า เที่ยวไปในพระพุทธเจ้า แสดงว่าทุกกริยาบถที่มีการตื่นตัวรู้ตัวอยู่ จิตจะน้อมไปในธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า มีความเคารพมีความศรัทธามีความเชื่อมีความเลื่อมใสในคุณของพระพุทธเจ้าน่าจะ เป็นกิริยาที่เรียกว่าสำรวมอุปมาเปรียบเสมือนกับเราเนี่ย นั่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าเรียกได้ว่าเปรียบเสมือนกับว่าไม่ว่าจะยืนเดินนั่งนอนกินเดินพูดคิด ล้วนแล้วแต่เป็นการดำรงชีวิตอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าต้องประกอบด้วยความสำรวมกายสำรวมวาจาสำรวมใจ ฟังแต่ว่าบุคคลใดมีสติตื่นรู้แลเที่ยวไปในคุณของพระพุทธเจ้า เราตถาคตกล่าวว่า บุคคลนั้นแลคือสาวกของเรา บุคคลนั้นแลเป็นสาวก ดำรงชีวิตด้วยความไม่ประมาทเห็นได้ชัดเจนว่าเรื่องอื่นไม่ยุ่งเลยจิตมุ่งไปในทิศทางเดียวเลยนะในวิธีแห่งความเป็นพุทธะมีจิตโน้มไป จิตโน้มไป ความเชื่อ ในธรรมคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า เหนือสิ่งอื่นใด จนกระทั่งว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงไม่จะมีความจำเป็นเช่นว่าการแสวงหาปัจจัยสีเงินทองของสมบัติทรัพย์สินเงินทองอะไรต่างๆนะไม่ได้จำเป็นเท่า คำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้า หรือสิ่งต่างๆในโลกที่สัมผัสกันทำกระทั่งถาโถมเข้ามาไม่สามารถที่จะทำจิตนั้น ให้เกิดความหวั่นไหวได้ เกิดไม่เกิดความหวั่นไหวได้นะ นั่นคือการเห็นว่าจิตนั้นมีความแน่วแน่ มีความมั่นคงมีสัจจะ มีขันติ มีความเพียรพยายาม แบบไม่ย่อหย่อน หรือเรียกได้ว่าไม่ว่าจะเจออุปสรรคอะไรพบกับเรื่องอะไรหนักหนาสาหัสอย่างไรก็ไม่ละความเพียรเพราะเชื่อว่า คำคำสอนขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าช่วยเหลือให้จิตใจของเราเนี่ย หลุดพ้นออกจากบ่วงของมารได้ บ่วงของมันคือรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะเครื่องสัมผัสเนี่ยดำรงชีวิตไปด้วยความไม่ประมาทเราก็มองดูเนี่ยโอปนิยโกเข้ามาหาใจของเราว่าถ้าจิตใจของเรานั้น มีศรัทธาความเชื่อมีบาสระความเลื่อมใสมีนะโมน้อมนึกมีนะโมน้อมน้อมรำลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้าทุกอริยบทเปรียบเสมือนกับว่าเราอยู่ต่อหน้าพระพักตร์ขององค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าไม่กล้าที่จะไม่สำรวม ทุกอย่างเป็นความสำรวมหมดเลย แค่นั่งอยู่ตรงนี้ก็เปรียบเสมือนนั่งอยู่ต่อหน้าพระพักตร์พระพุทธเจ้า จะดื่มจะกินจะขบจะฉันฉันข้าวฉันน้ำ อาบน้ำชำระล้าง อริยบทสี่ ทำข้อวัดปฏิบัติมีจิตโน้มไป มีจิตโน้มไปหรือเรียกว่ามีจิตท่องเที่ยวไปในพระพุทธเจ้าเห็นได้ชัดเลยว่าที่เราภาวนาไม่ได้ผลกัน หรือไม่ได้ผลเท่าที่ควร เพราะกำลังของความน้อมนึกจึงทำให้จิตในห่วงหน้าพะวงหลังหรือเกิดความขัดข้องขึ้นมาภายในจิตใจของเรา ลองดูสักครั้งหนึ่ง ตัดออกไปหมดเลย ภาระต่างๆนะ ขอเราทดสอบทดลองประพฤติปฏิบัติบูชาคุณของพระพุทธเจ้ามีจิตท่องเที่ยวไปในพระพุทธเจ้าด้วยความเคารพด้วยความน้อมนอบน้อม น้อมนึกอยู่ภายในจิตของเราโดยอาศัยจิตได้สำนึกเป็นตัวระลึกถึงคุณของพระพุทธเจ้า ก็จิตได้สำนึกที่ระลึกของคุณพระพุทธเจ้านั้นแหละเรียกว่าสติหรือเรียกว่าภาวะเป็นพุทธะและก็คอยสังเกตเห็นว่าสิ่งทั้งหลายทั้งปวงในโลกนี้มีกายและจิตใจนี้เป็นต้นตกเป็นเมืองขึ้นของอนิจจังทุกขังอนัตตานั้น พิจารณาสอดส่องอยู่ในกายในจิตสอดส่องอยู่ในกายในจิตเมื่อทุกๆขณะ สภาพร่างกายเป็นไปอย่างไร มีความต้องการอะไรมีความรู้สึกอะไร และพร้อมขณะเดียวนั้นก็สอดส่องดูแลจิตใจเนี่ยสังเกตพิจารณาดู จะสบายดีก็ตามจะไม่สบายก็ตามจะรู้สึกผ่องใสก็ตามขุ่นมัวเศร้าหมองขึ้นมาก็ตาม จะเฉยอยู่ก็ตาม สิ่งต่างๆนี้จะไม่หมดไปแล้ว ให้เราใช้สติอันเป็นพุทธภาวะนะ สติกับพุทโธนะอันเดียวกัน สังเกตเห็นกิริยาอาการต่างๆนะที่ปรากฏอยู่ทั้งแง่ดีและแง่ร้าย ทั้งเรื่องดีและเรื่องร้าย สังเกตพิจารณามา ก็ดูในความรู้สึกในที่มีอยู่นะสุขเกิดขึ้นสุขประเดี๋ยวก็ดับไป ทุกข์เกิดขึ้นประเดี๋ยวทุกข์ก็ดับไป อุเบกขาปรากฏขึ้นประเดี๋ยวอุเบกขาก็ดับไป อะไรก็ตามที่ปรากฏขึ้นในร่างกายและจิตใจนี้จะไม่เที่ยงสักอย่างเลยมันอยู่ไม่นานหรอกจรมาก็จรไป มันเข้ามาเยี่ยมเฉยๆแล้วเดี๋ยวก็ไป แล้วมันก็จะวนลูปอยู่แบบนี้นะ ทั้งสามอารมณ์ความรู้สึกสุขก็ตามทุกข์ก็ตามเฉยอยู่ก็ตามมาหรือความคิดมันจะคิดอะไรมากวุ่นวายอะไรต่างๆเต็มไปหมดก็ตามก็นั่นคือหน้าที่ของจิตจะรู้สึกดีบ้างรู้สึกไม่ดีบ้าง จะรู้สึกเฉยบ้าง สบายใจบ้างไม่สบายใจบ้างเฉยอยู่บ้าง หรือจะคิดอะไรก็ตามแต่นะอดีตบ้าง อนาคตบ้าง ปัจจุบันเองก็บ้าง อย่างคำว่าอดีตเนี่ย มันก็มาเกี่ยวข้องกับปัจจุบันนั่นแหละ อนาคตเองก็เกี่ยวข้องปัจจุบันนั่นแหละเพราะว่าปัจจุบันตรงนั้นนะมันเป็นผลของอดีต เหตุของอดีต และก็ตัวปัจจุบันเองนะเป็นเหตุของอนาคต ในอดีตก็แก้ไขอะไรไม่ได้อนาคตก็ยังมาไม่ถึงตัวปัจจุบันเองเนี่ย เกิดดับอยู่ตลอดเวลามันอยู่ไม่นานหรอกมันทำให้เราเห็นจิตเจ้าของนะมันเห็นทำให้เรารู้จักจิตของตนเองเนี่ยเห็นจิตตนเองรู้จักจิตตนเองนะ คำว่ารู้จักนี่นะว่าอ๋อจิตนี่มันทำงานอย่างนี้เองเนาะเนี่ยมันคิดไม่ดีก็มีคิดดีก็มีมันเฉยอยู่ก็มีมันสุขก็มีมันทุกข์ก็มี เนี่ยมันสงบก็มีมันไม่สงบก็มีเนี่ยก็ก็นี่มันจิตคือจิต คือระบบของจิต มันจะไม่เคยหยุดคิดมันจะไม่เคยหยุดรู้มันจะไม่เคยหยุดจดจำมันจะไม่เคยหยุดปรุงแต่ง ฟังแต่ว่ามโนปุพังคมาคมามโนเสฏฐามโนมยานะ ใจเป็นใหญ่ใจเป็นประธานใจเป็นหลักฐานไม่ว่าทำอะไรมีใจถึงก่อน มีใจถึงก่อนนะ มีใจถึงก่อนนะ ทีนี้ว่าอาการต่างๆที่ปรากฏขึ้นในชีวิตจิตใจของเราเนี่ยในชีวิตจิตวิญญาณเรานะ มันอยู่ที่จิตหมดเลย ทีนี้มันจะเกิดอะไรขึ้นกับทางนะ การฝึกของเรานะก็คือฝึกให้เห็นว่า จำเป็นจิตใจนี่เป็นอนัตตา เพราะไม่มีใครสามารถลบล้างได้ไม่มีใครสามารถควบคุมได้ไม่มีใครสามารถตัดความคิดได้ไม่มีใครสามารถที่จะควบคุมได้ไม่มีใครสามารถจะหยุดได้อย่างถาวรเพราะนั่นคือระบบของจิตเพราะว่าธรรมจักร ธรรมจักรเมื่อองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ทรงประกาศธรรมจักรแล้วพอธรรมจักรหมุนแล้ว ไม่ว่ามนุษย์เทวดามารพรหมก็ไม่สามารถจะฉุดรั้งเอาไว้ได้หรือหมุนกลับคืนไม่ได้ เพราะนั่นคือ ธรรมจักรเป็นอาวุธสำคัญเลยทีเดียวที่ใช้สังหารอำนาจความหลงภายในจิตใจของเราเนี่ยธรรมจักรแต่ก่อนนี้มันเป็นวัฏจักรวัฏจักรคือการท่องเที่ยวเวียนว่ายตายเกิด ก็คือไอ้ตัวจิตเนี่ยมันไม่รู้นะมันจึงหมุนหมุนลูปไปซ้ำๆกับอารมณ์ที่ชอบบ้างอารมณ์ที่ไม่ชอบบ้างอารมณ์ที่เฉยบ้างความคิดดีบ้างความคิดไม่ดีบ้างความคิดแล้วเฉยบ้างสุขบ้างทุกข์บ้างเฉยบ้างมันจะหมุนลูปอยู่แบบนี้ อดีตบ้างอนาคตบ้างปัจจุบันบ้าง มันหนีไม่ไกลนี่หรอกมันจะหมุนตรงนี้แหละไม่ว่าอะไรจะปรากฏเนี่ย มันไม่ได้เกิดขึ้นพร้อมกันแต่มันจะเกิดขึ้นเป็นวาระวาระไป แต่ละเรื่องแต่ว่าทุกเรื่องที่ปรากฏขึ้นเนี่ยมันจะดับลงไปเองของมันฟังตัวนี้ว่าสัมเพสังขาราอนิจจาสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดา สัมเพธัมมาอนัตตาติ สัมเพธัมมาอนัตตาติเนี่ย สัมเพธัมมาอนัตตาเนี่ยสังขารทั้งหลายมีความเสื่อมสิ้นเป็นธรรมดานะ มันเกิดเองของมัน แล้วมันก็จะดับเองของมัน พอเราเรียนรู้ศึกษาเข้าใจแล้วเราไม่ต้องไปดับอะไรหรอกไม่ต้องไปดับอะไรหรอกเราไม่มีสิทธิ์ที่จะดับสังขารจะเป็นสังขารความคิดสังขารแปลว่าความคิดจะเป็นความคิดดีก็ตามจะเป็นความคิดไม่ดีก็ตามจะเป็นความรู้สึกสุขสบายดีก็ตามจะเป็นความรู้สึกทุกข์ยากลำบากก็ตามจะเป็นความรู้สึกเฉยก็ตามจะเป็นความรู้สึกผ่องใสก็ตามจะเป็นความรู้สึกเศร้าหมองก็ตาม อะไรที่เป็นสังขารนั้นมันเกิดเองของมันแล้วมันก็ดับเองของมันมันไม่นานหรอกเดี๋ยวมันดับลงเช่นความคิดพลุกพล่านเนี่ยมันไม่นานหรอกเนี่ยมันก็จะดับลงมันเกิดเองมันแล้วมันก็จะดับเองของมัน เราแค่ดูเฉยๆดูว่าอ๋อจิตนี้มันทำงานอย่างนี้เอง ไอ้จิตนี้มันทำงานอย่างนี้เอง มันเป็นไปตามหน้าที่ของมันนะใครต่อใครก็ไม่สามารถที่จะไปคัดค้านต้านทานหรือจะไปควบคุมได้ แต่เราสามารถที่จะรู้เท่าทันได้ว่านั่นคือพฤติของจิตนั่นคือธรรมชาติของจิตในโดยจิตก็จะประกอบด้วยอารมณ์หยาบอารมณ์กลางอารมณ์ละเอียดอารมณ์ปาณีตอย่างอารมณ์หยาบเนี่ย มันก็ต้อง ฝ่ายดีฝ่ายไม่ดี จะเป็นความโลภความโกรธความหลงราคะตัณหาอิจฉาพยาบาทอารมณ์ดี อารมณ์ละเอียดอารมณ์ปาณีตมันก็คือสมาธิคือฌานนะที่เรียกว่ารูปฌานและอรูปฌาน เรียกว่าอารมณ์ อันปาณีตละเอียดปาณีตจะเป็นอารมณ์หยาบอารมณ์ภายนอกชอบใจไม่ชอบใจพอใจไม่พอใจหรือเฉยเนี่ยหรือจะเป็นอารมณ์สงบสุขุมคัมภีรภาพปาณีตไม่มีตัวตนพวกนี้จัดอยู่ในหมวดของสังขารหมดสังขารขึ้นชื่อว่าสังขารอะไรที่เป็นสังขารจะเป็นรูปสังขารก็ตามจะเป็นนามสังขารก็ตามมีรูปร่างก็ตามไม่มีรูปร่างก็ตาม มันเกิดเองของมัน แล้วมันก็ดับเองของมันอย่างที่เรานักปฏิบัติทั้งหลายก็มุ่งที่จะไปดับหรือมุ่งที่จะไปทำความสงบ มุ่งที่จะไปหยุด มันสามารถทำได้แต่มันไม่ถาวรนะเดี๋ยวมันก็ก่อเรื่องก็ดี แต่การประพฤติปฏิบัติในการเรียนรู้พฤติกรรมของจิตหรือวัฏฏะของจิตวัฏจักรของจิตธรรมชาติของจิต เราก็จะเห็นว่าตัวจิตมันแสดงอาการอะไรบ้างมันมีกิริยาอะไรบ้างทั้งฝ่ายดีฝ่ายไม่ดีทั้งอารมณ์ความรู้สึกอะไรต่างๆทั้งหยาบละเอียดปานนี้นะแต่ทุกอย่างที่ปรากฏขึ้นล้วนแล้วมันจะเปลี่ยนแปลงไปหมด ไปเดี๋ยวก็เปลี่ยนไป ท่องไว้ดังๆว่าความสุขเกิดขึ้นประเดี๋ยวมันก็ไปความทุกข์เกิดขึ้นประเดี๋ยวมันจะผ่านไปความเฉยๆปรากฏขึ้นเดี๋ยวก็ผ่านไปของจริงก็คือไม่ต้องไปทำอะไรมันมันเกิดเองมันดับเองนะเราก็คอยดูพอมันเกิดขึ้นมาเอ้าเดี๋ยวมันจะเปลี่ยนไปนะ มันเปลี่ยนจริงๆอันนี้ มันก็จะเปลี่ยนอาการใหม่ขึ้นมา เราก็เรียนรู้พฤติกรรมเราอ๋อไอ้ตัวจิตเนี่ยมันวนลูปอยู่แบบนี้เดี๋ยวดีเดี๋ยวไม่ดีองค์พระสัมมาสัมพุทธเจ้าจะเรียกว่า ไอ้ตัวจิตใจตัวนี้มันประกอบด้วยการดีและการร้าย <coughs> มันทำการดีขึ้นมาก็ได้มันทำการร้ายขึ้นมาก็ได้ เราก็เห็นมาแล้วทีนี้สติปัญญาผู้สังเกตเห็นนะทีนี้ อ๋อจิตนี้มันเป็นอย่างนี้อารมณ์ไหนก็ไม่เที่ยงทั้งนั้นไอ้ขึ้นมาอยู่ตัวไอ้ตัวจิตมันสร้างสังขารอะไรขึ้นมามันไม่เที่ยงทั้งนั้นอารมณ์ความรู้สึกความคิดไม่เที่ยงทั้งนั้นพอมันไม่เที่ยงทั้งนั้นเลยจะไปสำคัญเอาสิ่งที่มันเต็มด้วยความไม่เที่ยงได้ว่าอนิจจลักษณะอันนี้หรือมาเป็นเรา จิตก็เป็นจิตอย่างนี้เองเป็นธรรมชาติของจิตอย่างนี้แต่มันต้องแสดงอาการกิริยาอาการอะไรต่างๆมากมายไปหมดคราวนี้เราก็ดูมันเลยนี่ถ้าเวลาจะนั่งสมาธินั่งภาวนา มันจะแสดงอาการสงบขึ้นมาสบายใจเบากายเบาจิตขึ้นมากระช่างมัน ไม่ต้องไปยินดีกับมันหรอกมันก็เป็นอารมณ์หนึ่งที่ปรากฏขึ้นเดี๋ยวก็เปลี่ยนไป หรือพอนั่งลงไปแล้วมันจะเกิดความวิตกกังวลความเศร้าความเศร้าหมองความไม่สงบอะไรต่างๆขึ้นมาสงบก็รู้ว่ามันสงบเรารู้อะไรรู้ว่ามันไม่เที่ยงไม่สงบก็รู้ว่ามันไม่เที่ยงพอจิตมันจะเป็นอย่างนั้น เดี๋ยวบางทีมันก็จะเหมือนว่ามันเฉยอยู่ไม่มีอะไรปรากฏขึ้นแต่เราอย่าไปเป็นเฉยเราอย่าไปเป็นผู้สงบเราอย่าเป็นอย่าไปเป็นผู้ไม่สงบเรื่องสงบหรือเรื่องไม่สงบหรือเรื่องเฉยเป็นเรื่องของจิตเราเป็นเรื่องของผู้รู้เท่าทันเรียกว่าเป็นผู้เห็นอาการไม่เป็นผู้เสวยอาการองค์หลวงปู่มั่นท่านเทศนาทำสั้นๆว่าไม่ว่าธรรมเหล่าใดถ้าสำคัญตนว่าเสวยเป็นอันผิดทางนั้น สำคัญตนว่าเป็นเสวยนะเสวยความสุขกับจิตนั้นเสวยความสงบกับจิตนั้นเสวยความสบายใจกับจิตนั้นหรือเสวยความทุกข์ความเศร้าหมองความกังวลกวายความไม่สงบกับจิตนั้นเรียกว่ามีผู้เสวยนั่นเรียกว่าโมหะความหลงที่เข้าไปเกี่ยวข้องที่เข้าไปยึดสังกีเทนบรรจุปดานขันธาดุข้า ว่าโดยย่ออุปทานเป็นโยทุกข์ อุปทานเป็นโยทุกข์ในเมื่อว่าอาการต่างๆนี้ปรากฏขึ้นทั้งความคิดทั้งความสุขทั้งความทุกข์ที่อดีตอนาคตปัจจุบัน ทั้งความคิดดีความคิดไม่ดีทั้งความรู้สึกดีความรู้สึกไม่ดีทั้งความรู้สึกเฉยเมื่อจิตเข้าไปยึดเนี่ยนี่แหละเรียกว่าสร้างกิเลสนบรรจุปราณขันธาทุกขังแต่ถ้าเรามีสติปัญญามากเพียงพอต่อการสัมผัสรับรู้ในทุกๆขณะของจิตไม่ว่าอะไรจะปรากฏขึ้นไม่สำคัญมั่นหมายว่านั่นคือเรามันเป็นแค่จิตใจเท่านั้นไม่ใช่คน ไม่ใช่เรา ตัวจิตที่มีภาวะตื่นรู้มีปัญญาเป็นกระแสเนี่ยจะมองเห็นว่าโอ้ยตัวจิตเนี่ยมันแสดงอาการนี้ขึ้นมานะธรรมชาติของจิตเป็นอย่างนี้ไม่ใช่เราร่างกายหญิงแล้วกันเลยเนี่ย รักษาเยียวยาบรรเทากันได้แต่จะให้หายแก่หายเจ็บหายไข้ไม่หายหรอก มันจะเป็นจุดตายนั่นแหละพอมันเจ็บขึ้นมาเนี่ยตัวจิตก็รู้เลยอ๋อนี่ความเสื่อมมันทวีความรุนแรงขึ้นนะเบื่อแล้วมันก็ตายแล้วมันเป็นไปตามหน้าที่ของมันตะถะตาเป็นเช่นนั้น อ๋อมันเป็นไปอย่างนั้นเองมันเป็นไปเช่นนั่นเองมันเป็นไปอย่างนั้นเองนะอันนี้ยดามันไม่เป็นอย่างอื่นนะเอามาเป็นเราไม่ได้ เพราะเราควบคุมไม่ได้นี่แหละองค์พระพุทธเจ้าพระองค์ท่านจึงสอนให้เราวางกายกับวางจิตใจนี่เสีย พอวางกายกับวางจิตใจนี่ว่ามันเป็นไม่เป็นของเรานะมันจะสัมผัสธรรมมาหนึ่งที่เรียกว่าเป็นอิสระจะเรียกว่าอิสระภาพสันติภาพเสรีภาพอย่างที่เราเขาว่ามันเกินกว่านั้นนะเรียกว่าภาวะอิสระ เรียกว่าภาวะพุทธะ ตรงนี้นี่นะว่าเราค้นพบแล้วซึ่งองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นธรรมะองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะประสูติขึ้นแล้วภายในจิตของเราองค์พระพุทธเจ้าองค์ที่เป็นธรรมะในจิตได้ตรัสรู้แล้วองค์พระพุทธเจ้าที่เป็นธรรมะในจิตนั้นนิพพานแล้วนิพพานจากกิเลสแล้วไม่ยึดถือนะเนี่ยว่าแต่ของภายนอกเลยแม้แต่เนื้อหนังร่างกายหรือแต่กระทั่งตัวจิตตัวใจเองท่านก็ยังปล่อยวางได้ ไม่มีอะไรที่ต้องหวงเห็นนะ นี่นะเรียกว่าต้นเหตุที่อธิบายมาเนี่ยนะในธรรมบทที่พระองค์สัมมาสัมพุทธเจ้าพระองค์ท่านเทศนาไว้นะคนใดมีสติตื่นรู้และเที่ยวไป ท่องเที่ยวไปในพระพุทธเจ้า ดำรงชีวิตอยู่ด้วยความไม่ประมาท เราตถาคต กล่าวว่า บุคคลเหล่านั้นแล เป็นสาวกของเราตถาคต งั้นก็เพิ่มความโน้มน้อมเข้าไปให้มากเพิ่มปลูกศรัทธาให้มาก อย่าเห็นแก่ความเหน็ดเหนื่อยอย่าเห็นแก่ความอิดโรยอย่าเห็นแต่ความง่วงเหงาหอนอน พอเสร็จภารกิจแล้วจะพักผ่อนตอนนี้ก็พักผ่อนนะคำว่าเสร็จภารกิจนี้ นี่ทำให้มันหายสงสัยอย่าให้ไปตัวจิตมันหลอกล่อเอาได้ อย่าหลงเธออย่าหลงไปในห้วงอำนาจของจิตอย่าตกอยู่ใต้กฎอารมณ์ของมารก็จะไม่ถูกกักขังไว้ในภพชาตินะนิพพานเป็นที่ไปนะ ในธรรมบทว่าอย่างนั้นนะเอาพอไป น่าจะเข้าใจนะว่า